สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุคสวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับนั่นก็คือมีดหมอ เทพศาตราเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งถ้าเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสระทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิดนะครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาคนรักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆและถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์นะครับ นั่นก็คือมีดหมอของท่านเองนะครับ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่ออายุ100 ปีแล้วนะครับเพื่อนๆท่านเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2465 นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับเราก็จะมีวัตถุมงคลนะครับมาให้เพื่อนได้ศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ พร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับ 097-019-5618 นะครับแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับเพื่อนๆนะครับ และถ้าเป็นวันหยุดนี้สามารถที่จะโทรติดต่อผมได้ทั้งวันนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ในกรณีที่ติดต่อผมแล้วนะครับไม่ได้รับความสะดวกนะครับ ทักมาแล้วไม่ตอบหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ ก็มีอีกหลายๆช่องทางเลยนะครับที่จะ ให้เพื่อนๆได้รับความสะดวกนะครับ ช่องทางแรกก็จะเป็น Facebook นะครับเพื่อนๆนะครับ Facebook ของเราก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับใครที่เคยติดตามตั้งแต่เป็นเพจนะครับ ก็เข้าไปแอดเพื่อนกันเยอะๆนะครับ ก็ จะมีข้อมูลลงแบบนี้เลยนะครับ รายการใดนะครับที่ ตรงสเปค กับตรงใจของ เพื่อนๆนะครับก็ทักแอดมินนะครับพร้อมทำการซื้อขายได้ปกตินะครับ และตอนค่ำๆนะครับสามารถที่จะเช็ค หมายเลขพัสดุได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ทักแอดมินไปเลยนะครับสนใจรายการไหนนะครับคุณโอนเงินมานี่คุณได้ของแน่นอนนะครับรับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับการันตีโดยผมเองนะครับซึ่งนะครับยอดขายแต่ละเดือนนี่นะถือว่าเยอะนะครับแล้วก็ น่าจะเป็น ณตอนนี้ครับน่าจะเป็นคนเดียวที่จะมีของ สวยๆหายากๆนะครับมาให้เพื่อนได้ชมกันนะครับลองไล่ดูนะครับคลิปหลายๆคลิปของท่านอื่นดูนะครับไม่มีแบบนี้นะครับผมบอกเลยนะครับอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็จะเป็น นะครับ เฟซบุ๊กแฟนเพจนะครับซึ่งก็ นะครับเราก็จะมีหลายๆช่องทางนะครับ แล้วก็ลิงก์นะครับจะแปะไว้ใต้คลิปนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ นะครับ Facebook Fanpage นะครับเพื่อนก็เข้าไป นะครับติดต่อสอบถามที่แอดมินได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับการันตีโดยผมเองนะครับ มีดทุกเล่มนะครับวัตถุมงคลทุกรายการนี่ผ่านมือผมทั้งหมดนะครับดังนั้นไม่ต้องกลัวนะครับใครที่ไม่แน่ใจนะครับบังเอิญไปเจอเพจ ใกล้เคียงกันหรืออะไรก็สามารถที่จะโทรถามผมได้นะครับ 097-019-5618 นะครับถ้าผมการันตี ว่า เพจนั้นหรือเฟซนั้นใช้ได้นะครับก็เพื่อนๆก็ทักไป ติดต่อซื้อขายได้เลยนะครับเพื่อนนะครับ คลิปนี้ก็มีแต่ของเด็ดเลยนะครับเข้ามาที่เป็นของหายากนะครับ เริ่มจากนี่เลยนะครับ ใบเหล็กน้ำพีนะครับรุ่นวชิราวุธปี61นะครับ เป็นรุ่นที่ปลุกเสกหลายวาระมากนะครับเพื่อนนะครับใบเป็นเหล็กน้ำพีเนื้อดีจากอุตรดิตถ์นะครับ พูดแล้วขนลุกอีกแล้วครับ <laughs> นะครับ ใบเป็นเหล็กน้ำพีเนื้อดีจากอุตรดิตถ์นะครับซึ่งเหล็กน้ำพีนี่อย่างที่ บอกนะครับก็คือ การจะเอามานะครับการที่จะไปค้นหา ในบ่อซึ่งบ่อเก่านั้น ที่อุตรดิตถ์นี่ถือว่า นะครับมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังเหมือนกันนะครับ ถ้าจะไปเอามานี่ต้อง มีการบวงสรวงบอกกล่าวฟ้าดินนะครับเจ้าที่เจ้าทางนะครับให้เรียบร้อยเลยนะครับถึงจะเอาเหล็กน้ำพีมานะครับ มาทำอะไรต่างๆได้นะครับเล่มนี้ถือว่าเป็นเล่มที่สวยสมบูรณ์นะครับ ก็คือเจ้าของเดิมนี่เขาเก็บแบบนะครับเพื่อนๆดูไม่ต้องเชื่อผมนะครับ นี่นะครับวชิราวุธจะมี ตรงนี้นะครับเพื่อนนะครับจะสลักแบบนี้นะครับจำนวนการสร้าง99เล่มเท่านั้นนะครับ5นิ้วนะครับ เล่มนี้หมายเลขนี่เลยนะครับ84นะครับแล้วก็จะมีใบฝอยเดิมๆแบบนี้เลยนะครับถือว่าเดิมที่สุดนะครับเท่าที่เคยผ่านมือมานะครับ แล้วผ่านมือผมนี่ก็เล่มนี้เป็นเล่มที่2เท่านั้นนะครับหมายถึงว่าเคยเห็น ผ่านตาไม่เกิน5เล่มนะครับเก็บกันหมดนะครับ บางท่านมีนี่ผมขอแบ่งไม่ให้เลยนะครับ วชิราวุธปี61นะครับใบฝอยเนี่ยจะบอกรายละเอียดทุกอย่างนะครับว่าปลุกเสกกี่วาระอะไรยังไงนี่นะครับ สุดยอดนะครับผมบอกเลยว่าใครที่ได้ไปนี่นะครับแล้วราคาถือว่า อยู่ใน นะครับของหายากแต่ราคายังเบากว่าเมื่อเทียบกับ8รอบนะครับคนละเรื่องเลยนะครับราคานะครับต่างกัน ลิบลับเลยนะครับ ซึ่งผมได้มาไม่แพงก็นะครับแบ่งปันกันไม่แพงนะครับใครที่สนใจก็รีบทักมาเลยนะครับต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดในตำนานอีกหนึ่งรุ่นนะครับนั่นก็คือพัดไพศาลปี59นะครับ หรือส1นั่นเองนะครับซึ่งตั้งแต่มีดที่ผ่านมือมาในมีดเก่าๆนะครับตั้งแต่ปี59ขึ้นมานี่ผมไม่เคยเจอเล่มไหนที่เดิมแบบนี้นะครับเพื่อนๆดูนะครับ คือเล่มนี้นี่นะครับเจ้าของเดิมเนี่ยคุณพ่อเขาเช่าเก็บไว้และผมได้ของดีมาจากบ้านหลังนี้เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น8รอบเป็นพระขันนี่ผมได้มานะครับหอฉันผมก็ได้มาแบบเดิมแบบนั้นนะครับมีลูกค้าท่านหนึ่งที่ปิดไปแล้วนะครับหอฉันแบบเดิมมากอันนี้ก็เหมือนกันนะครับไม้เนี่ยไม่แทบจะไม่โดนจับไม่โดนอากาศเลยนะครับอยู่ในซองในซีลนะครับ ผมไม่เคยเจอมีดที่สวยแบบปีลึกๆนะครับประมาณ59อย่างเงี้ย แล้วจะสวยแบบนี้นะครับสวยจริงๆนะครับ ใบแบบนี้เลยครับไม่ผ่านการใช้งานนะครับจีวรไม่มีเปื้อนนะครับจีวรที่พันมาแบบนี้เดิมๆไม่มีเปื้อนนะครับ เล่มนี้หมายเลข60นะครับ สร้างทั้งหมด101เล่มนะครับ เป็น มีดวาระ ของวัดนะครับที่พระอาจารย์ไพศาล ท่านสร้างถวายนะครับแล้วก็ พระอาจารย์ไพศาลนี่เป็น ผู้ที่ดำริในการสร้างมีดเสาห้าด้วยนะครับเสาห้าปี60ด้วยนะครับมีส่วน ในการสร้างมีดด้วยนะครับดังนั้นนี่ นะครับ รู้จักกันดีเหมือนกันเถอะนะครับท่านสร้างวัตถุมงคลใดที่มาถวายหลวงพ่อให้มีการสั่งจองนี่เต็มภายใน ไม่กี่อึดใจนะครับเพราะว่า ท่านจะมีมวลสารแล้วก็ของดีเยอะนะครับเก็บสะสมเยอะแล้วก็เอามาทำเวลาทำอะไรนี่จะจัดเต็มมากนะครับ ลายของจากนารายณ์แบบนี้ถือว่าเป็นการเอามาตอก ในมีดของหลวง พ่อนะครับเป็น รุ่นแรกนะครับหลังจากนั้นก็มีการนำกงจักรนารายณ์แบบนี้มาตอกในมีดวัดเรื่อยมานะครับดังนั้นกงจักรนารายณ์ ที่ตอกในพัดไพศาลถือว่าเป็นรุ่นแรกนะครับที่ตอกกงจักรนารายณ์นั่นเองนะครับ เล่มนี้ถือว่าสวยแบบ 100% ผมบอกว่า 100% นะครับเพราะว่าออกมาจากซีลเลยอันนี้ก็เหมือนกันนะครับออกมาจากซีลเลยนะครับสวย 100% เช่นกันนะครับ ที่สวย 100% อีกก็คืออันนี้ครับ มีดเลื่อนสมณศักดิ์ศักดิ์ศรีรุ่นแรกนะครับ มีคนถามผมเยอะมากนะครับหลวงพ่อท่านปีนี้ได้เลื่อนสมณศักดิ์แล้วนะครับมีแต่เหรียญออกมาไม่มีมีดครับมีครับที่วัดสร้างเองเลยนะครับเป็นลายเสมาครึ่งใบหรือเสมาครึ่งเสี้ยวนะครับ ตอกลายดูนะครับเพื่อนๆสวยงามมากนะครับ มีเข้ามาหนึ่งเล่มแล้วก็ปิดกลางอากาศเลยนะครับมีทักถามบ่อยมากครับผมบอกก็มี ปิดโอนเงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เอามาให้เพื่อนได้ชมนะครับ จำนวนการสร้าง 1,500 เล่มแต่เก็บกันหมดนะครับเพราะว่ามันมีศักดิ์ศรีก็คือเป็นมีดเลื่อน รุ่นแรกนั่นเองนะครับ หายากแล้วนะครับตอนนี้เป็นมีดที่ใหม่นะครับเพิ่งออกมาแต่หายากมากแล้วราคาสูงแล้วด้วยนะครับตอนนี้นะครับ ใครที่สนใจก็ทักมาเดี๋ยวผมหาให้นะครับแต่ยังไม่รับปากครับว่าจะได้ไหมนะครับ ต่อไปก็เป็นมีดวันเกิดหลวงพ่อ 12 พฤษภา นะครับ64นั่นเองนะครับก็ยังมีแบ่งปันนะครับเพื่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ คุณพระปราบมารนะครับหมายเลข123ตอนแรกติดจองนะครับก็เป็นลูกค้าใหม่นะครับ ก็ให้จองนะครับแต่ไปมาครับเปลี่ยนใจนะครับไม่รู้เป็นไรนะครับเป็นลูกค้าใหม่นั่นเองนะครับแต่เป็นลูกค้าคนเก่านี่นะครับยังไงก็ไม่เหลือนะครับดังนั้นหลุดจองแล้วนะครับเพื่อนนะครับจะหาสวยๆแบบนี้หายากแล้วนะครับ บอกเลยหมายเลขก็สวยมีดก็สวยนะครับ ด้ามและฝักทำจากไม้สาระหลังเก่านะครับดังนั้นนี่ไม้ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่มีตำหนินะครับแต่เป็นลายไม้เฉยๆนะครับผมว่ามันสวยนะครับคลาสสิกนะครับ หรือจะเป็นคุณพระปราบมารแบบ ด้ามงาฝักงาแหมเงินแบบนี้ บอกเลยว่าหายากมากนะครับจำนวนการสร้างไม่ถึง100เล่มนะครับสร้างน้อยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็น59หรือ69เล่มประมาณนี้นะครับเพื่อนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งตอกลายหน้าเกี้ยวนะครับอีกฝั่งหนึ่งตอกลายเสมาเต็มใบนะครับ จะไม่ค่อยเจอเลยแบบนี้แล้วที่พิเศษก็คือหลวงพ่อท่านจารย์เองนะครับ งาแท้ๆนะครับ ของวัดสร้างนะครับมีดวาระใดๆก็ตามครับที่ต่อโค้ดวัดอันนี้ก็ต่อพระ99นะครับแล้วก็หมายเลข31นะครับแล้วก็พปมนะครับก็คือพัดปุญญากาโมนั่นเองนะครับ มีรอยจานด้วยอย่างนี้ก็นะครับ เป็นมีดวาระที่วัดสร้างเองนี่อนาคตไกลแน่นอนนะครับเพื่อนนะครับ อีกรุ่นนะครับที่น่าสะสมนะครับก็คือผมก็เพิ่งได้ยอดมาแค่2รายการนะครับ มีดสาริกานะครับรุ่น นะครับ มีดหมอสาริกาทรงฤทธิ์ สยบไพรีบารมี หลวงพ่อพัฒน์นะครับ ถือว่าเป็นรุ่น2นะครับที่มีการจัดสร้างมานะครับรุ่นแรกออกมาตอนไหน นั้นก็ผมก็ไม่ได้ติดตามนะครับแต่รู้แต่ว่ามีมาเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับเพื่อนๆนะครับ ข้างในนี่เป็นถือว่าเป็นซีลเดิมนะครับยังไม่ได้แกะรุ่นหมายเลขนะครับ ยังซีลเดิมมาแบบนี้เลยนะครับ ข้างในก็จะมีมีด ขนาดสาริกานะครับก็คือขนาดเล็กนะครับ ก็จะมีหมายเลขนะครับแล้วก็จะมีรูปหลวงพ่อนะครับแถมนะครับ ก็คือเลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมใช้เลยนะครับเลี่ยมห้อยคอได้เลยนะครับ พร้อมใช้นะครับก็จะมีแถมเข้ามาอยู่ในกล่องนะครับดังนั้นเพื่อนๆก็ไปแกะ ลุ้นกันเอาเองนะครับ เป็นด้ามงาฝักงาแท้ๆนะครับเพื่อนนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เมื่อเทียบกับแบบนี้นี่โอ้โหคนละเรื่องเลยนะครับอันนี้ราคายังเบาอยู่นะครับอันนี้ถือว่าติดลมบนไปแล้วนะครับเพื่อนนะครับมีดวาระแบบนี้นะครับด้ามตัดแบบนี้นี่นะครับมีแต่คนเก็บนะครับอันนี้ได้มาจาก ลูกศิษย์ ที่อยู่ที่วัดเลยนะครับอย่าให้ผมเอ่ยชื่อเลยครับนะครับผมไม่อยากให้พี่เขาสายไหมนะครับ เพราะเด็กก็จะโทรไปกันเต็มนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับมีมาแบ่งแค่2ชุดเท่านั้นนะครับ เอาราคาตอนนี้เลยครับ 3,500 พร้อมส่งนะครับใครที่สนใจครับมีดด้ามงาฝักงาราคานี้ไม่มีแล้วนะครับ 3,500 นะครับชุดละ 3,500 นะครับเพื่อนๆนะครับต่อไปจะเป็นนะครับสาริกา ไม้คูณตายพายนะครับปี64ก็มีแบ่งปันนะครับหรือจะเป็นมีดปากกาขนาด 2.5 นิ้วนะครับ ยาวรวม 5 นิ้วแบบนี้นะครับก็ นะครับ ปี64นะครับก็มีแบ่งปันนะครับหรือจะเป็นนะครับมีด เหล็กศาลาหลังเก่า หลวงพ่อเดิมนะครับวัดเขาล้อนะครับ ซึ่งนะครับทางวัดอย่างที่เคยแจ้งไปนะครับ ก็ทางวัดก็สร้างโรงครัวอยู่นะครับตอนนี้ แล้วก็รายได้ก็จะเอาไปบูรณะวัด นะครับซึ่งช่วงนี้โควิดก็ไม่มีใครเข้าไปทำบุญเลยนะครับดังนั้นพอผมได้ ข่าวทางนี้มาผมก็เลยนะครับเป็นสะพานบุญให้เลยนะครับ ก็ อยากจะช่วย สร้างโรงครัวให้เสร็จนะครับก็ ถือว่าเป็นการทำบุญด้วยนะครับผมเอามา100 กว่าเล่มนะครับผมบอกเลยนะครับอยู่ที่ผมเลยนะครับก็คือ ไม่เป็นไรนะครับ เอามาก็ใครที่สนใจนะครับ ก็มาแบ่งปันไปได้นะครับถือว่าได้บุญร่วมกันทั้งหมดนะครับ ก็คือ อย่างที่บอกครับเหล็กเนี่ยเป็นเหล็กศาลาเก่าหลวงพ่อเดิมนะครับ ถ้าไม่ใช่คนพื้นที่ถ้าไม่ใช่ลูกศิษย์ลูกหานี่ จะเผาเหล็กไม่แดงถ้าละตีเป็นมีดไม่ได้นะครับแล้วก็เหล็กขึ้นสนิมนะครับ นิ้วละ300อย่างที่เรียนไปนะครับ ต้องไปถามชาวบ้านวัดเขาล้อนะครับที่อยู่บริเวณนั้นนะครับว่าเหล็กหลวงพ่อเดิมเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์แบบไหนนะครับ และพุทธคุณ ก็เป็นพุทธคุณของหลวงพ่อเดิมเลยว่าอะไรก็ช่างนะครับที่อยู่ในวัดนะครับ ถ้าสมัยที่หลวงพ่อเดิมอยู่นี่ นะครับศักดิ์สิทธิ์หมดนะครับ ดังนั้นนี่เหล็กนี่ก็มีพุทธคุณสูงเช่นกันนะครับเป็นเหล็กที่มีฤทธิ์ในตัวนะครับ อันนี้คือคนที่เจอประสบการณ์นี่เขาเล่าขานไม่งั้นเขาไม่หวงนะครับ เหล็กขึ้นสนิมนะครับเป็นเหล็กเส้นที่ขุดออกมานะครับ ที่ขึ้นสนิมแล้วนะครับนิ้วละ300เขาจะหวงทำไมครับถูกไหม นะครับแล้ว คนที่เขารู้เขาก็ไปเช่าหากันนะครับจนวัดในช่วงนั้นนี่ โอ้สร้างอะไรเสร็จเยอะแยะมากมายนะครับจนมาโดนพิษโควิดเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆนะครับ ใครที่สนใจร่วมบุญก็มาเลยนะครับด้ามและฝักทำจากไม้เชิงชาย โบสถ์เก่าหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่เลยนะครับสวยครับสวยผมบอกเลยครับสวยมากนะครับ ฝีมือการตีนี่ นะครับตอกลายมีดได้สวยงามมากเลยนะครับ ชมกันอีกครั้งนะครับใครที่สนใจของเดิมๆครับสีเดิมๆแบบนี้นะครับ รุ่นวชิราวุธนะครับปี61ใบเป็นเหล็กน้ำพีด้วยนะครับราคาแบบเบามากครับเทียบกับ8รอบนะครับหายากกว่า8รอบ5นิ้วนะครับ8รอบ5นิ้วนี่สร้าง300เล่มนะครับแต่วชิราวุธ5นิ้วแบบนี้นี่สร้างเพียง99เล่มเท่านั้นนะครับเพื่อนนะครับหรือจะเป็นนะครับ พัดไพศาลนะครับ ซึ่งออกปีเดียวกับ หอฉันเลยนะครับหอฉันนี่5นิ้วมี350เล่มแต่พัดไพศาลมีเพียง101เล่มเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอบารมีของเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนะครับจงปกปักรักษาและดลบันดาลให้เพื่อนมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรมแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิดครับผม สาธุครับผม